สวัสดีทุกคน คุณเคยสงสัยไหมว่าเราจะปกป้องหัวใจของเราให้พ้นจากอันตรายที่มองไม่เห็นได้อย่างไร หรือคุณเคยกังวลว่าสักวันหนึ่งสุขภาพของคุณ หรือคนที่คุณรักอาจถูกคุกคามจากโรคอันตรายอย่างโรคหัวใจ หรือหลอดเลือดสมอง ลองนึกภาพดูสิว่าแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในชีวิตประจำวันสามารถลดความเสี่ยงจากโรคเหล่านี้ได้ถึง 17% วันนี้เราจะมาค้นพบความลับของสุขภาพที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้ว วิตามินดี กุญแจสำคัญในการปกป้องหัวใจและป้องกันหลอดเลือดสมอง แต่ก่อนอื่นขอเล่าเรื่องของพี่อามารา หญิงสาวชาวไทยธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวครั้งใหญ่ในชีวิต
พี่อามาราอายุ 42 ปี เป็นพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ เธอยุ่งอยู่เสมอกับงานและการดูแลครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่ง เธอได้รับข่าวร้ายราวฟ้าผ่า แพทย์เตือนว่าเธอมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคหัวใจ เพราะมีไขมันในเลือดสูง และอยู่ในภาวะก่อนเบาหวาน เธอตื่นตระหนก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ฉันยังเด็ก ฉันระวังเรื่องอาหาร ฉันไม่อยากเป็นภาระให้ครอบครัว พี่อามารากล่าวทั้งน้ำตา ความเจ็บปวดของเธอไม่ได้มีแค่ความกังวลเรื่องสุขภาพ แต่ยังมีความรู้สึกสิ้นหวังเมื่อไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลง แต่แล้ววิธีง่ายๆ ได้ช่วยให้เธอกลับมามีหวังอีกครั้ง การเติมวิตามินดีอย่างถูกวิธี จากคนที่ใช้ชีวิตด้วยความกังวล พี่อามาราตอนนี้มั่นใจมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวัน เธอทำได้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น คุณจะนำวิธีนี้ไปใช้เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่คุณรักได้อย่างไร
วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน วิตามินดีคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น และเราจะเติมมันได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ทุกคนเตรียมกระดาษและปากกาให้พร้อม เพราะข้อมูลเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น แต่ยังอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณพร้อมแล้วหรือยัง แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลย คุณเติมวิตามินดีอยู่หรือเปล่า และคุณทำมันอย่างไร อย่าลังเลที่จะแชร์ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อน วิตามินดีคืออะไร วิตามินดีไม่ใช่วิตามินธรรมดา แต่มันเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในร่างกายของเรา มันเป็นกลุ่มของสารที่ละลายในไขมัน รวมถึงวิตามิน D2 และ D3 ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกระดูก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญคือสนับสนุนการทำงานของหัวใจ ต่างจากสารอาหารอื่นๆ ร่างกายของเราสามารถผลิตวิตามินดีได้เองเมื่อได้รับแสงแดดแต่สิ่งที่น่าตกใจคือมีคนมากกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกขาดวิตามินดี แม้แต่ในประเทศเขตร้อนอย่างประเทศไทย ที่ดูเหมือนจะมีแสงแดดเหลือเฟือ
แล้วทำไมวิตามินดีถึงสำคัญนะ ลองนึกถึงหัวใจของคุณเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานไม่หยุด ทุกวันมันสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย นำออกซิเจนและสารอาหารไปยังเซลล์ทุกเซลล์ แต่เมื่อร่างกายขาดวิตามินดี เครื่องจักรนี้อาจมีปัญหา งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าวิตามินดีช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดการอักเสบในหลอดเลือด และปรับปรุงการใช้อินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะในผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง หรือภาวะก่อนเบาหวานอย่างพี่อมรา การเติมวิตามินดีสามารถลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ร้ายแรงเกี่ยวกับหัวใจได้ถึง 13-17% สำหรับสตรีมีครรภ์ วิตามินดีคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ลดความเสี่ยงจากครรภ์เป็นพิษได้ถึง 60% ลดความเสี่ยงจากเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ 50% และลดความเสี่ยงจากการคลอดก่อนกำหนดได้ 40% ตัวเลขนี้มันน่าประทับใจไหม แสดงความคิดเห็นและบอกเราหน่อย คุณคิดว่าวิตามินดีจะเปลี่ยนสุขภาพของคุณหรือคนที่คุณรักได้หรือไม่
แล้วเราจะเติมวิตามินดีอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเพื่อปกป้องหัวใจและสุขภาพของเราเหมือนพี่อามาราได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะแนะนำคุณทีละขั้นตอน ตั้งแต่วิธีที่ง่ายที่สุดไปจนถึงเคล็ดลับที่ใช้ได้จริง ซึ่งทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุ่งในกรุงเทพหรืออาศัยอยู่ในชนบทเชียงใหม่ มาสำรวจ 3 วิธีหลักในการเพิ่มวิตามินดีกัน การรับแสงแดด การเติมผ่านอาหาร และการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างชาญฉลาด แต่ก่อนอื่นกลับไปดูพี่อามารากันว่าเธอทำอะไรเพื่อเปลี่ยนชีวิตของเธอ
หลังจากได้รับคำเตือนจากแพทย์เกี่ยวกับความเสี่ยงโรคหัวใจ พี่อมราตัดสินใจลงมือทำ เธอเริ่มต้นด้วยการใช้เวลา 15 นาทีทุกเช้าเดินเล่นท่ามกลางแสงแดด ซึ่งช่วยทั้งผ่อนคลายและกระตุ้นให้ร่างกายผลิตวิตามินดี เธอยังเพิ่มปลาแซลมอนและเห็ดลงในมื้ออาหารประจำสัปดาห์ ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามินดี ที่สำคัญ เธอปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อความปลอดภัย เพียงไม่กี่เดือน ผลตรวจเลือดของเธอแสดงให้เห็นว่าระดับวิตามินดีดีขึ้นอย่างมาก และเธอรู้สึกมีพลังมากกว่าที่เคย คุณอยากรู้วิธีนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตของคุณหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันเลย
อันดับแรกมาพูดถึงแสงแดด แหล่งวิตามินดีที่เป็นธรรมชาติและฟรีที่สุด เมื่อผิวของคุณสัมผัสกับรังสี UVB จากแสงแดด ร่างกายจะผลิตวิตามินดี3 ซึ่งเป็นวิตามินดีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อสุขภาพ แต่คุณต้องทำอย่างถูกวิธีเพื่อให้ได้วิตามินดีเพียงพอและปกป้องผิวไปพร้อมกันในประเทศไทย แสงแดดมีมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีใช้ประโยชน์คุณต้องการแค่ 10-20 นาทีในการรับแสงแดดตอนเช้า ตั้งแต่ 8-10 โมงเช้า ซึ่งเป็นช่วงที่รังสี UVB แรงที่สุดแต่ไม่รุนแรงเกินไป แค่ให้ใบหน้า มือ หรือขาของคุณสัมผัสแสงแดดโดยตรง ไม่จำเป็นต้องให้ทางร่างกายสัมผัส ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเดินเล่น ดื่มกาแฟนอกบ้าน หรือทำสวน แต่อย่าลืม หากคุณอยู่ในแสงแดดนานเกินไป โดยเฉพาะช่วงเที่ยง คุณอาจทำร้ายผิวได้ดังนั้นใช้ครีมกันแดดหลังจาก 20 นาทีหากคุณอยู่นอกบ้านนานกว่านั้น คุณใช้เวลาในแสงแดดทุกวันหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและแชร์นิสัยของคุณ บางทีคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ต่อไปมาพูดถึงอาหาร วิธีที่อร่อยในการเติมวิตามินดี หลายคนคิดว่าต้องกินอาหารราคาแพงถึงจะได้วิตามินดีเพียงพอ แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้น ในประเทศไทย เรามีอาหารมากมายที่อุดมไปด้วยวิตามินดี ซึ่งคุณสามารถเพิ่มลงในมื้ออาหารได้ง่ายๆ ปลาที่มีไขมัน เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู และปลาซาดีน เป็นดาวเด่นที่มีวิตามินดีสูง ตัวอย่างเช่น ปลาแซลมอน 100 กรัมสามารถให้วิตามินดีถึง 66% ของที่คุณต้องการในแต่ละวัน หากคุณไม่ชอบปลา ลองไข่แดง ส่วนผสมที่คุ้นเคยในเมนูอย่างไข่เจียวตะไคร้ หรือส้มตำ เห็ด โดยเฉพาะเห็ดนางรม หรือเห็ดชิตาเกะที่ผ่านการตากแดด ก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กินมังสวิรัติ คุณสามารถผัดเห็ดกับกระเทียม หรือใส่ในต้มยำเพื่อเพิ่มรสชาติ เคล็ดลับเล็กๆ เลือกเห็ดสด และตากแดดประมาณ 30 นาทีก่อนปรุง เพื่อเพิ่มปริมาณวิตามินดี ตับวัวและน้ำมันตับปลาก็เป็นตัวเลือก แต่ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เพราะมีไขมันสูง คุณชอบอาหารที่มีวิตามินดีเมนูไหนมากที่สุด แสดงความคิดเห็นและบอกเราหน่อย เราอยากรู้สูตรอาหารของคุณ
สุดท้ายมาถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิธีที่สะดวกแต่ต้องระวัง ผลิตภัณฑ์เสริมวิตามินดี เช่น แคปซูลหรือหยดวิตามิน มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ได้รับแสงแดดน้อยหรือมีอาหารที่ขาดวิตามินดี อย่างไรก็ตาม อย่าใช้เองโดยพลการ วิตามินดีมากเกินไปอาจเป็นอันตราย เช่น ทำให้แคลเซียมในเลือดสูง ซึ่งนำไปสู่อาการเหนื่อยล้าหรือไตเสียหาย พี่อามาราเรียนรู้สิ่งนี้เมื่อเธอปรึกษาแพทย์และได้รับคำแนะนำให้ใช้ในปริมาณ 1,000 ถึง 2,000 IU ต่อวัน ซึ่งเหมาะกับสภาพร่างกายของเธอ เพื่อความปลอดภัย คุณควรตรวจเลือดเพื่อวัดระดับวิตามินดีก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เสริม หากคุณใช้ยาลดคอเลสเตอรอลหรือมีประวัติโรค แพทย์จะช่วยเลือกปริมาณที่เหมาะสม คุณเคยคิดจะตรวจระดับวิตามินดีของตัวเองหรือยัง ลองท้าทายตัวเอง นัดพบแพทย์ในสัปดาห์นี้และแชร์แผนของคุณในความคิดเห็น
การเติมวิตามินดีไม่เพียงช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง แต่ยังให้ประโยชน์อื่นๆ เช่น เสริมสร้างกระดูก ปรับปรุงอารมณ์ และเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องทำอย่างถูกวิธี เริ่มจากก้าวเล็กๆ เดินเล่นท่ามกลางแสงแดดยามเช้า เพิ่มเมนูปลาในมื้อเย็น หรือพูดคุยกับแพทย์เกี่ยวกับสุขภาพของคุณ คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงหรือยัง ในส่วนถัดไป เราจะสำรวจข้อควรระวังที่สำคัญเมื่อเติมวิตามินดีและวิธีรวมมันเข้ากับชีวิตที่วุ่นวายของคุณ อย่าพลาดและติดตามต่อไป
ตอนนี้เมื่อคุณรู้วิธีเติมวิตามินดีผ่านแสงแดดและอาหาร คุณอาจกำลังคิดว่าฟังดูง่าย แต่ฉันทำถูกหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล เพราะในส่วนนี้เราจะเจาะลึกถึงข้อควรระวังที่สำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเติมวิตามินดีอย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และเหมาะกับชีวิตที่วุ่นวายของคุณ นอกจากนี้เราจะสำรวจเรื่องราวที่อบอุ่นใจของแม่วัยรุ่นในเชียงราย ผู้ที่เปลี่ยนสุขภาพระหว่างตั้งครรภ์ด้วยวิตามินดี คุณพร้อมจะยกระดับความรู้ของคุณหรือยัง ไปต่อกันเลย
ก่อนอื่นมาพูดถึงข้อควรระวังที่สำคัญเมื่อเติมวิตามินดี พี่อามารา ผู้ที่เราได้พูดถึงได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่า การเติมวิตามินดีไม่ใช่ยิ่งใช้มากยิ่งดี การขาดวิตามินดีอาจทำให้เหนื่อยล้า ปวดกระดูก หรือเพิ่มความเสี่ยงจากโรคหัวใจ แต่การมีวิตามินดีมากเกินไปก็อันตรายไม่แพ้กัน วิตามินดีมากเกินไปอาจทำให้แคลเซียมในเลือดสูง ส่งผลให้ปวดหัว คลื่นไส้ หรือแม้แต่ไตเสียหาย แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณขาดวิตามินดี อาการขาดวิตามินดีมักสังเกตได้ยาก แต่สัญญาณที่พบบ่อยรวมถึงความเหนื่อยล้าต่อเนื่อง ปวดกล้ามเนื้อ หรือรู้สึกอ่อนเพลียแม้ว่านอนหลับเพียงพอ หากคุณสงสัยว่าขาดวิตามินดี ควรตรวจเลือด นี่เป็นวิธีที่แม่นยำที่สุดในประเทศไทย คุณสามารถตรวจได้ง่ายๆ ที่โรงพยาบาลหรือคลินิก สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ผู้ที่ได้รับแสงแดดน้อย ผู้สูงอายุ หรือสตรีมีครรภ์ การตรวจเป็นประจำสำคัญมาก คุณเคยสังเกตอาการเหนื่อยล้าผิดปกติของตัวเองหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและแชร์ คุณอาจกำลังมองข้ามสัญญาณสำคัญจากร่างกาย
โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงพิเศษ เช่น สตรีมีครรภ์ คุณต้องใส่ใจมากขึ้น มาพบกับนิตยา คุณแม่วัยรุ่นอายุ 28 ปีจากเชียงราย เมื่อตั้งครรภ์ลูกคนแรก นิตยามักรู้สึกเหนื่อยล้าและกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง แพทย์พบว่าเธอมีความเสี่ยงต่อเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ซึ่งอาจส่งผลต่อทั้งแม่และลูก โชคดีที่แพทย์แนะนำให้เธอเติมวิตามินดีผ่านอาหารและแคปซูลในปริมาณที่เหมาะสม ผลลัพธ์ช่างน่าทึ่งสุขภาพของนิตยาดีขึ้น และเธอยังลดความเสี่ยงจากเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ 50% และลดความเสี่ยงจากการคลอดก่อนกำหนดได้ 40% ฉันรู้สึกเหมือนได้รับโอกาสใหม่เพื่อปกป้องลูกของฉัน นิตยาเล่า เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าวิตามินดีไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่เป็นของขวัญเพื่อสุขภาพของแม่และลูก ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังตั้งครรภ์ คุณใส่ใจกับวิตามินดีหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและบอกเราหน่อย เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ
ต่อไปมาดูวิธีนำวิตามินดีเข้ามาในชีวิตที่วุ่นวายของคุณกัน ทุกคนรู้ว่าชีวิตสมัยใหม่ โดยเฉพาะในเมืองอย่างกรุงเทพหรือพัทยา อาจทำให้คุณไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ แต่ไม่ต้องกังวล เราจะแชร์ตารางตัวอย่างและเคล็ดลับที่ใช้ได้จริง เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้ง่ายๆ เริ่มจากวันทั่วไปตอนเช้า ใช้เวลา 10 นาทีเดินเล่น หรือดื่มชานอกระเบียงตั้งแต่ 8 ถึง 9 โมงเช้าเพื่อรับแสงแดด ถ้าคุณทำงานในออฟฟิศ ใช้เวลาพักเที่ยงออกไปข้างนอกสักครู่ สำหรับมื้ออาหาร คุณสามารถทำเมนูง่ายๆ เช่น ปลาทูย่างกับผัก ซึ่งใช้เวลาแค่ 15 นาที หรือถ้าคุณชอบอาหารมังสวิรัติ ลองทำสลัดเห็ดนางรมสดกับน้ำสลัดงา อร่อยและอุดมไปด้วยวิตามินดี เพื่อประหยัดเวลา คุณสามารถทำปลาหรือเห็ดล่วงหน้าในวันหยุดสุดสัปดาห์ และเก็บไว้ในตู้เย็น ถ้าคุณเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วางขวดวิตามินดีไว้บนโต๊ะอาหารเพื่อเตือนตัวเองให้กินทุกวัน แต่อย่าลืมปรึกษาแพทย์เพื่อเลือกปริมาณที่เหมาะสม เคล็ดลับเพิ่มเติม ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น สัปดาห์นี้ ฉันจะกินปลา2 ครั้ง และเดินเล่นท่ามกลางแสงแดด3 ครั้ง คุณอยากท้าทายตัวเองด้วยเป้าหมายนี้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นและแชร์แผนของคุณ เราจะติดตามและเชียร์คุณ
เพื่อให้การเติมวิตามินดีสนุกยิ่งขึ้น ลองทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ ตัวอย่างเช่น ชวนเพื่อนหรือครอบครัวไปเดินเล่นตอนเช้า ซึ่งช่วยเพิ่มวิตามินดีและกระชับความสัมพันธ์ หรือลองสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ ปลาแซลมอนย่างกับซอสแกงแดง หรือต้มยำเห็ดอาจทำให้ทุกคนในบ้านตื่นเต้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณสุขภาพดีขึ้น แต่ยังนำความสุขมาสู่ชีวิต คุณมีไอเดียอะไรที่ทำให้การเติมวิตามินดีน่าสนใจขึ้นหรือไม่ แชร์ในความคิดเห็น เรารอฟังไอเดียสร้างสรรค์ของคุณอยู่ เราได้เดินทางผ่านการสำรวจวิตามินดี จากแสงแดดอาหาร ไปจนถึงข้อควรระวังเพื่อปกป้องสุขภาพ ตอนนี้มาสรุปและสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้คุณเริ่มต้นวันนี้
วิตามินดีไม่เพียงช่วยให้หัวใจของคุณแข็งแรง ลดความเสี่ยงจากหลอดเลือดสมอง แต่ยังเสริมสร้างกระดูก เพิ่มภูมิคุ้มกัน และทำให้อารมณ์ดีขึ้น แค่ 15 นาทีในแสงแดดทุกวัน เมนูปลาแซลมอนแสนอร่อย หรือแคปซูลในปริมาณที่เหมาะสม คุณสามารถเปลี่ยนสุขภาพของตัวเองได้ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณทำถูกต้อง ตรวจเลือดเป็นประจำ หรือสังเกตร่างกาย คุณรู้สึกเหนื่อยล้าน้อยลง นอนหลับดีขึ้นหรือไม่ สัญญาณเล็กๆ เหล่านี้แสดงว่าวิตามินดีกำลังทำงาน คุณพร้อมจะลองหรือยัง
ถึงเวลาลงมือแล้ว สัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในสัปดาห์นี้ เดินเล่น 10 นาทีในแสงแดด หรือกินเมนูที่อุดมด้วยวิตามินดี คุณจะเลือกอะไร แสดงความคิดเห็นตอนนี้และแชร์เป้าหมายของคุณ เรารอฟังเรื่องราวของคุณ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และสมัครสมาชิกช่องเพื่อร่วมกันมีสุขภาพที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกคนและพบกันใหม่